หัวใจที่อยากทำให้ บ้านเมืองของเรานะครับ นั้นเกิดความสุข
เราจะทำไงสร้างภูมิคุ้มกันให้กับชุมชนของเรา สร้างภูมิคุ้มกันให้กับบุตรหลานเรา รู้ถึงเพศภัยเรื่องยาเสพติดทั้งหลายแหละ
คือการเดินอย่างมั่นคง การเดินอย่างมีสตินะคะ กินข้าวทีละคำทำไมคะถ้าเราตัก สองคำรวบเหมือนหยิบปลาสองมือนะคะ มันก็อาจจะมีตกหล่นนะคะ มีตกหล่นออกไป คนมองเข้ามา เอ๊ะ คนนี้ทำไมทานข้าวมูมามจังนะคะ อันนี้เขาเปรียบเลยว่า คือทำให้มีสติ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางปทุมรัตน์ธรรมโมนะคะ เป็นประธานคณะกรรมการเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน จังหวัดปทุมธานีค่ะ วันนี้เป็นงานมหกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินนะคะ เพื่อเฉลิมพระเกียรตินะ 90 พรรษา พระพันปีหลวงท่านนะคะ เราชาวกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดปทุมธานีนะคะจัดงานเทิดพระเกียรติของท่านรวมกันทั้ง 7 จังหวัดนะคะมวลชนอยู่ที่ 250 ท่านนะคะ เป็นงานที่เราจัดนิทรรศการนะคะความโดดเด่นของแต่ละอำเภอมาจัดแต่นิทรรศการจำลองอำเภอไหนโดดเด่นยังไงก็มีนิทรรศการแต่ละนิทรรศการให้ท่านเข้าไปเยี่ยมชม ว่าความการขับเคลื่อนงานกองทุนแม่ของแผ่นดินประสบความสำเร็จอย่างไรแต่ละอำเภอเนี่ยก็ดึงศักยภาพของตนเองออกมานะคะ นอกจากนั้นขวามือของดิฉันเนี่ยจะเป็นบูธผลิตภัณฑ์จากกองทุนแม่ของแผ่นดินมาจำหน่ายในงานด้วย วันนี้ท่านสนับสนุนผลิตภัณฑ์เครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน ท่านจะได้บุญส่วนหนึ่ง เพราะเงินส่วนหนึ่งจากเครือข่ายหมู่บ้านชุมชนจะเข้ากับงาน เข้ากับหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน แต่ละหมู่บ้านแต่ละชุมชนนะคะ อันนั้นก็จะเป็น จุดถ่ายรูปที่ถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น ผสมผสานด้านวัฒนธรรมท้องถิ่นออกมาเป็นภูมิปัญญาของชุมชนเราอะนะคะ เป็นการ รักโลกรักสิ่งแวดล้อมนะคะ ทำให้ชุมชนมีอาชีพและมีรายได้ เราทำงานแบบบูรณาการกันทุกภาคส่วน ดึงศักยภาพของทุกภาคส่วนมาร่วมกันมาร่วมเป็นพลังของชาวกองทุนแม่ของแผ่นดินวันนี้ค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ จังหวัดปทุมธานีมาเป็นประธานเปิดงานในพิธีให้เรานะคะ เราได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญจากสำนักงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดปปส.ภาค 1 ผอ.ส่วนประสานพื้นที่ท่านนายอำเภอทุกอำเภอทั้ง 7 อำเภอท่านพนักงานทั้ง 7 อำเภอนะคะ แล้วก็ท้องถิ่นทั้ง 11 ท้องถิ่นมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ของเราด้วยค่ะ
ท่านณรงค์ศักดิ์โอสถธนากร บนเวที เพื่อจุด ธูปเทียนและถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ เปิดกรวยและกล่าวเปิดโครงการตามลำดับขอกราบเรียนเชิญครับ เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ปทุมรักษ์ธรรมโม ประธานกองทุนแม่ของแผ่นดิน จังหวัดปทุมธานี กล่าวรายงานและกล่าววัตถุประสงค์ โครงการมหกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินในครั้งนี้กราบเรียนเชิญครับ
เรียน ท่านณรงค์ศักดิ์โอสถธนากร ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ดิฉันนางปทุมรัตน์ธรรมโม ประธานเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดปทุมธานีพร้อมด้วยคณะผู้จัดงานและผู้ร่วมงานทุกท่านขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในการจัดงานในวันนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานปปส.ภาค 1เป็นค่าอาหารกลางวันอาหารว่างและเครื่องดื่มค่าพาหนะค่าวิทยากรและค่าบริหารจัดการโดยได้รับการสนับสนุนวิทยากรบรรยายจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสามโคกและวิทยากรร่วมเวทีเสวนาจากสำนักงานปปส.ภาค 1บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอเรียนเชิญท่านณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีกล่าวเปิดงานโครงการมหกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินเฉลิมพระเกียรติ 90 พรรษา พระบรมราชชนนีพันปีหลวงและให้แนวทางการขับเคลื่อนงานกับผู้ร่วมโครงการต่อไปค่ะ
ครับก็ขอบพระคุณนะครับท่านประธานกองทุน นะครับกับเรียน ท่านแกนนำกองทุนแม่ของแผ่นดินของจังหวัดปทุมธานีทุกท่าน นะครับที่เข้ามาร่วมกิจกรรมในวันนี้ กับเรียนท่านคณะกรรมการนะครับท่านผู้แทนปปส.ภาคหัวหน้าส่วนราชการที่เข้าร่วมพิธีนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่อำเภอเจ้าหน้าที่ที่มาจากจังหวัดทุกท่านนะครับ วันนี้ก็รู้สึกยินดีมากที่ได้มาร่วมกับกิจกรรมกับพวกเรา นะครับก็ตั้งใจที่จะมาร่วมกิจกรรมถึงแม้ว่าภารกิจ จะมากมายรัดตัวขนาดไหนเพราะแล้วโดยเฉพาะปีนี้เนี่ยเป็นปีที่สำคัญ นะครับต้องกราบเรียนกับพวกเราว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งนะครับที่สมเด็จพระพันปีหลวงเนี่ยท่านพระราชทาน กองทุนแม่ของแผ่นดินให้กับพวกเรา มาดำเนินการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนของเราร่วมกันทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม และขออนุญาตเปิดงานมหกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินณ บัดนี้ขอบพระคุณครับ
ครับลำดับต่อไป เรียนเชิญท่านผู้ว่าอยู่บนเวทีก่อนครับ ขอเรียนเชิญตัวแทนขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าอยู่ข้างบน ไปรับนี้ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ ประธานกองทุนแม่ของแผ่นดิน
หลังจาก ที่มอบของระลึกเสร็จนะครับ ก็ขออนุญาต เครือข่ายจังหวัด ประธานทุกอำเภอนะครับ บันทึกภาพร่วมกับท่านประธานพิธีท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
จากพระราชทรัพย์พระราชทานสู่หมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน แก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน เพื่อเอาชนะปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน ร่วมแสดงความจงรักภักดี ร่วมสมทบทุนได้ที่ศาลากลางจังหวัดที่ว่าการอำเภอทุกแห่ง หรือโทร 026409343 หมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน รวมใจไทยทั้งชาติ พิทักษ์ราษฎร์ด้วยภักดี
ดังสายฝนพรำ ให้ชื่นช่ำใจ ด้วยน้ำพระทัยเปี่ยมความการุณล้ำค่า สร้างความเข้มแข็งชุมชน ทุกคนร่วมแก้ปัญหา ด้วยความเมตตาพึ่งพา
มีหน้าที่ประจำบูธแต่ละ บูธนะครับ
นั่งเหมือนเดิมครับเดี๋ยว ว่าให้ ทางผู้ใหญ่ต่างๆที่จะ ได้เวลาให้เยี่ยมชมตามบูธต่างๆที่เราจัดไว้นะครับของแต่ละอำเภอนะครับ
กองทุนแม่
รวมถึงผลิตภัณฑ์
ได้ที่สอง
นะครับจากที่ วิทยากรหลายๆท่าน ได้บอกกับพวกเรานะครับความเข้มแข็งจะเกิดได้ก็คือความสามัคคีที่จะต้องเกิดขึ้น ในหมู่บ้านในชุมชนนั้นๆนะครับ ก็จะมี
อันนี้มาก็จะเป็นน้องเสือ
ผลไม้อบแห้ง ผลไม้ดอง มีกรอบ
วันนี้ท่านผู้ใหญ่มานพ
นะครับมีของรสเด็ดมาจำหน่ายกับท่าน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวันนี้ เรามาเราก็จะได้ครบ ต้นทางจะได้ครบทุกประการ นะครับต้นกล้าก็จะได้แข็งแรง
พูดถึงลาดหลุมแก้ว
ได้นะครับ
ผู้ใหญ่วินัย
ก็เป็นจะอุดหนุนผลิตภัณฑ์ กองทุนแม่ของแผ่นดินก็เรียนเชิญได้นะครับอำเภอธัญบุรีก็มีกระเป๋าสวยงาม
ที่เป็นมุสลิมอะค่ะ
นะครับมา
นั่น
ทางด้านของอำเภอสามโคกก็ไม่น้อยหน้านะครับมีทั้งเมี่ยงตำนะครับเมี่ยงตำสามชาติเป็น อาหารไม้ดอกไม้ผลได้หมดต้นกัญชาก็รองรับได้หมด
ของเราลูกกานาย
นะครับก็เอามานะครับ
เฮ้ย สามโคกลืม
นำมา
นี่นะหมู่บ้านนี้นายที่
จำหน่ายให้กับพวกเรานะครับมี
ปปสภาค 8นะมาดูงานปีนี้กัน
กับไก่กระท่อมกัญชาที่มีผลิตภัณฑ์
ซึ่งเขาเคยมาดูงานที่อำเภอเมืองอย่างนี้
ที่ทดลองมาแล้วเป็นของดีในนั้น
ปีนี้มาดูเขา ต่อยอดเรื่องอะไรบอกนายดิ
จะไม่นำมาจำหน่ายนะครับ ท่านที่นำมาแล้วก็เป็นของดีทั้งนั้น ทางด้านสถานีอำเภอ นะครับก็จะมีผลไม้ดอกผลไม้ อบแห้งผลไม้ดองโรตีกรอบรสเด็ดนะครับจำหน่ายราคาถูก นะครับ
น้ำผ้าแจกแปรรูป
จากสินค้าเป็นศูนย์การเรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดินที่ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็มาเป็นการดำเนินการดำเนินงานของชุมชนนะคะ
นี่เป็นไง อันนี้เป็น บูธของอำเภอ
สร้างความสุขให้ชุมชนนะคะ ทุกอย่างเมื่อเข้าใจเข้าถึงพัฒนาแต่หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของเราก็มี3 step ที่บอก ชุมชนร่วมใจร่วมแรงกันแล้วก็สร้างความที่ดี
วันนี้ พรุ่งนี้ตลอดไป ขวัญถุงเป็นทุน พร้อมพลังศรัทธา เสริมด้วยปัญญาช่วยพาให้เราสร้างบุญ น้ำมือที่พร้อมจะให้ น้ำใจแผ่เพื่อเกื้อหนุน ด้วยความซาบซึ้งพระคุณ กองทุนแม่ พวกเราซาบซึ้งพระคุณ กองทุนแม่ ดังสายฝนพรำให้ชื่นช่ำใจ ด้วยน้ำพระทัยเปี่ยมความการุณล้ำค่า สร้างความเข้มแข็งชุมชน ทุกคนร่วมแก้ปัญหา ด้วยความเมตตาพึ่งพาผูกพัน จากฟ้าประทาน เพื่อท้องถิ่นไทย เหมือนเป็นสายใยผูกใจเราไว้ ด้วยกัน ให้รู้รักสามัคคี ให้มีจิตใจใฝ่ฝัน ช่วยกันรักกันเตือน